ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับในช่องเรื่องของเก๋ง by แมนน้อยนะครับนี่ผมถ่ายทำอยู่ที่เพชรยนต์เสรีไทย 68 ครับที่มีนบุรี วันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Corolla Altis นะครับตัว 1.6 ตัว G ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากสีขาวคันนี้สวยมาก เป็นรุ่นท็อปเลยตัวนี้ ส่วนรายละเอียดแล้วก็การรีวิวต่างๆผมจะรีวิวใน คลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีอีกครั้งครับสวัสดี FC อีกครั้งครับวันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Corolla Altis นะตัว 1.6 ตัว G ตัวนี้คันสีขาวผมบอกเลยว่าราคานี้ถูกมาก ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยกับป้ายทะเบียนสวยๆนะ ส่วนราคาคันนี้อยู่ที่ 399,000 บาท ไมล์อยู่ที่ 201,000 ผมบอกเลยว่าไมล์ไม่เยอะ เลขไมล์นี้ทำเครื่อง Toyota เราไม่ได้ผมบอกเลยครับตัวนี้เป็นตัวถึกตัวทนอยู่แล้ว มาในส่วนของด้านหน้าก่อน ในส่วนของด้านหน้าจะเป็นกระจังลงโครเมียมนะครอบ โลโก้ Toyota มาพร้อมกับ ไฟ พร้อมกับไฟที่เป็นหลอดไฮโดรเจนนะหลอดไฟไฮโดรเจนพร้อมกับหลอด LED สวยๆไปเลยอันนี้เป็นรูปทรงตาเหี่ยวแล้ว ด้านล่างจะเป็นตัวกระจังเป็นสีดำด้าน ตรงนี้จะเป็นช่องรังผึ้งนะระบายความร้อนของหม้อน้ำตัวนี้ผมบอกเลยว่าใหญ่ๆไปเลย ในส่วนถัดมาเป็นล้ออัลลอย ตัวนี้จะได้เป็นดิสหน้าดิสหลังนะดิสหน้าดิสหลังผมบอกเลยว่าล้อสวยมากใช้ได้อีกหลายปี ใช้ได้อีกหลายปี ตัวนี้ ให้ดูสภาพ ยางก่อน ผมบอกเลยว่าสวยมาก ยางตัวนี้อยู่ขนาดนะขนาดยางอยู่ที่ 205/55 R16 เป็นขอบ 16 ตัวแม็กอัลลอยตัวนี้ยังอยู่ในสภาพดีไม่มีรอยขูดไม่มีอะไรให้ดูเลยสภาพเต็มๆสวยๆ ภายในยังสภาพดีนะตัวโช้คตัวอะไรยังอยู่ครบตัวหัวน็อตยังอยู่ครบการซีลซิลิโคนจากโรงงานยังอยู่ ผมบอกเลยว่ารถไม่มีคำว่าชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอน เอามาแล้วเอามาขายไม่ได้เสียลูกค้าอีกเราไม่ทำอย่างนั้น ในส่วนถัดมา เป็นกระจกนะเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า พร้อมกับไฟเลี้ยวตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยๆเป็นกระจกมองข้าง สวยๆไปเลย ส่วนถัดมาเป็นมือจับคาดด้วยโครเมียมนะ ดูหรูหราผมบอกเลยว่าดูหรูหรามาก ตัวกระจก ผมบอกเลยว่าปั๊มดำรอบคัน กระจกแท้จาก toyota เลย อันนี้ผมดูให้แล้วนะ ส่วนล้อหลังฝั่งขวา ก็สภาพสวยๆเหมือนกันนะ ดูจากแม็ก ดูจากยางล้อยังใช้ได้อีกหลายปี ส่วนของด้านหลังผมบอกเลยว่าสวยมาก กันชนยังไม่มีรอยเลย เนียนกิ๊บนะ ย้ำนะครับ รถคันนี้เป็นปี 2018 ผมบอกเลยว่าสวยมาก ไม่ใช่ 2017 ราคาคันนี้อยู่ 399,000 บาท ในส่วนถัดมา ให้ดูฝั่งซ้ายก่อน ล้อฝั่งซ้ายยังอยู่ในสภาพดีนะ ด้านหน้า อยู่ในสภาพดีเหมือนกัน ตัวกระจกฟิล์มอยู่ที่ขนาด 40 ไม่มืดมาก ไม่มืดมากให้ดูครับ ดูผ่านฟิล์มกับดูสีจริง ผมบอกเลยว่าไม่มืดกำลังพอดี 40 นี้กำลังพอดี ส่วนเบาะนี้ได้เบาะหนัง สีครีมไปเลย สวยๆ เป็นรุ่นตัว G นะ ตัวนี้เป็น 1.6G สวยๆกันเลย แอร์แบ็กได้หน้าคู่ 7 ตำแหน่ง ส่วนนี้คอนโซลหน้าผมบอกเลยว่าสวยมากผมบอกเลยว่าสวยมาก ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็น ตัวควบคุมการ flow อากาศภายในรถนะ แล้วก็ด้านล่างตัวควบคุม flow อากาศก็จะเป็นตัวช่อง DC 12 โวลต์ ในส่วนถัดมาคอนโซลกลางด้านล่าง ก็จะมาเจอกับเกียร์ออโต้ เป็นขั้นบันได อันนี้เป็นสไตล์ของ Toyota อยู่แล้ว พร้อมกับเบรกมือแล้วก็ที่วางแก้วให้ ส่วนนี้จะเป็นตัวที่พักแขน สามารถเก็บของได้ ตัวนี้เก็บของได้ เก็บเหรียญเก็บอะไรได้ ด้านในผมบอกเลยว่ากว้างมาก เก็บของได้อีกเยอะเก็บของได้อีกเยอะ อันนี้เราไม่ใช้แล้วก็ปิดลง มาในส่วนของ ไปฝั่งนู้นดีกว่า ก่อนไปฝั่งนู้นมาดูห้องผู้โดยสารก่อน ห้องผู้โดยสารผมบอกเลยว่ากว้างมาก เป็นเบาะหนังนะ เป็นเบาะหนังสีครีม สวยๆ ไม่มีรอยดำหรือรอยหมองเลย สวยๆไปเลย ตัวนี้ ส่วนตรงคอนโซลกลาง ด้านหลังนะจะมีจุดชาร์จ อยู่ตรงนี้ เป็น USB 2.1 แอมป์ให้สองฝั่งเลย จะใช้ก็เปิดขึ้น เปิดขึ้นทั้งสองฝั่งเลย ตัวนี้สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ มาเดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกัน ฝั่งคนขับ เปิดประตูมา มาเจอกับสภาพยางก่อนให้ดูสภาพยางก่อนยังอยู่ในสภาพดีนะไม่มีแตก ไม่มีแตกไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยไม่มีการเสื่อมสภาพของยางตัวเม็ดอาร์คยังอยู่ครบตัวซิลิโคนอยู่ข้างประตู ยังมีนะนี่ตัวซิลิโคนผมนิ้วจิกๆดูนิดนึง ยังอยู่นะตัวหัวน็อตคมกริบ ส่วนประตูนี้จะคาดด้วยหนังนะ ผมว่าเขาทำมาสวยคาดด้วยหนังเป็นสีครีมตัดดำ ดูสไตล์หรูหรา ฝั่งนี้จะเป็นตัวควบคุมระบบไฟฟ้านะเกี่ยวกับกระจกหน้าต่างตัวนี้จะอยู่ตรงนี้แล้วก็เซ็นทรัลล็อกจะอยู่ตรงนี้ ในส่วนถัดมา ของ ด้านข้างพวงมาลัยตัวนี้จะเป็น push start นะเป็น Energy Start Stop จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าจะอยู่นี่พับกระจกมองข้างไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้ ส่วนเสา A เสา A ผมบอกเลยอยู่ในสภาพดีหัวน็อตยังคมกริบบานพับยังสภาพดี ตัวท่อเฟก สายไฟยังอยู่ในสภาพดีไม่มีขาดน้ำไม่เข้าแน่นอน ส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มด้วยหนัง ตัวควบคุมจะควบคุมการเปิดปิดของเสียงนะตัวนี้ จะอยู่ในตรงนี้แล้วก็หน้าปัด หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ยังอยู่ในสภาพดีเหมือนกัน ตัวนี้ ผมบอกเลยว่าเบาะสวยมากผมชอบเบาะตัว G นะ ตัวนี้เป็นตัว G สวยมาก มาในส่วนของหูช้างยังอยู่ในสภาพดีเหมือนกันไม่มีสึกหรอ ตัวนี้เสา B เรามาดูเสา B เสา B ยังอยู่ในสภาพดีนะ เสา B ยังอยู่ในสภาพดี ผมบอกเลยว่า น้องป้ายแดงครับ น้องป้ายแดงตัว ประตูฝั่งด้านหลังคนขับตัวบานพับยังอยู่ในสภาพดีตัวท่อเฟกยังอยู่ในสภาพดีไม่มีขาดน้ำไม่เข้าแน่นอน ตัวบานพับด้านล่างยังอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะเหมือนกัน ตัวพื้นฝั่งขึ้นลงยังอยู่ในสภาพดีนะไม่มีรอยสีถลอกเลย ตัวหูช้างไม่มีสึกหรอ ดูจากตรงนี้ได้ ผมบอกเลยว่าสวยมากตัวนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะตัว 1.6 ตัว G ตัว 1.6 ตัว G ราคาที่ 399,000 บาท ไปดูห้องเครื่องกัน ไปดูห้องเครื่องกัน นี่ เดี๋ยวผมขอสต็อปแป๊บหนึ่งนะ มาเจอในห้องเครื่องกันห้องเครื่องตัวนี้ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่มีคำว่าชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนดูจากตรงไหนดูจากฝากระโปรงครับ ตัวฝากระโปรง ตีตาคำว่า Toyota นะ ตรงนี้ให้มีตรงสังเกตให้ แล้วก็ ดูจากสภาพ ตัวเม็ดอาร์คตัวอะไรยังอยู่ครบ ตัวป้ายมอกยังอยู่ครบนะให้ดูไปเลย ตัวบานพับหัวน็อตยังคมกริบทั้งสองฝั่ง หัวน็อตยังคมกริบทั้งสองฝั่ง ดูการเก็บของท่อของเหลว แล้วก็สายไฟต่างๆยังอยู่ในสภาพดีจุด mark มีครบทุกจุดนะ จุด mark มีครบทุกจุดสภาพแบตเตอรี่ดูจากขั้วแบตเตอรี่ยังอยู่ในสภาพดี ยังอยู่ในสภาพดี ตัวคานหน้ายังอยู่ในสภาพดีนะหัวน็อตคมกริบเลย ผมบอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพดี ตัวขายึดขาอะไรต่างๆยังอยู่ในสภาพดีไม่มีแตกตัวขายึดของ ไฟหน้ายังอยู่ในสภาพดี ตัวคาน ของกันชนหน้ายังอยู่ในสภาพดีนะเป็นสีเดียวกับตัวถังเลยไม่มีชนหนักมาแน่นอนอันนี้ผมรับประกันได้ ผมรับประกันได้ตัวนี้จะเป็นส่วนของหม้อน้ำ เป็นส่วนของหม้อน้ำ ส่วนเครื่องตัวนี้ผมเป็นเครื่อง4สูบนะ16วาล์วเป็นเครื่อง VVT-i ตัวเครื่องอยู่ที่ 1.6 ผมบอกเลยว่า ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแน่นอนอันนี้เป็นรุ่นที่ทนที่สุดของ Toyota นะเก๋ง เป็นเก๋งรุ่นที่ทนที่สุดของ Toyota แล้วผมบอกเลยไมค์ตัวนี้อยู่ 201,000 เลขไมค์ทำอะไรเครื่อง Toyota ของ Altis ไม่ได้ ผมบอกเลยว่ายังนิ่งๆอยู่เลย มาในส่วนของด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดฝากระโปรงด้านหลังนะตัวเปิดฝากระโปรงด้านหลังก็เปิดตรงนี้เลย ตัวด้านหลังเปิดขึ้นมา เปิดขึ้นมาผมบอกเลยว่ากว้างมาก ผมบอกเลยว่ากว้างมาก ดูจากสภาพภายในนะ ตัวล้ออะไหล่พร้อมแม่แรงพร้อมอุปกรณ์พร้อมนะครบเลย ครบเลยการซีลซิลิโคนจากโรงงานยังอยู่ไม่มีคำว่าชนหนักแน่นอน เปิดขึ้นมา ย้ำนะย้ำนะตัวนี้เป็นตัว 1.6 ตัว G ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทปี 2017 ไมล์ตัวนี้อยู่ที่ 201,000 ไมล์ตัวนี้อยู่ที่ 201,000 ใครสนใจหรืออะไรรีบทักมารถมาไวไปไวที่เพชรยนต์ เบอร์โทรศัพท์ 063-407-8822 นะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามผมด้วยเรื่องของเก๋ง by man น้อย อันนี้ก็ให้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปรถใหม่เข้ามาผมจะรีบมารีวิวให้ FC หรือท่านผู้ชมได้ชมกันสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ